อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วาสนานานุ่วมค่ะ ตัวจี๊ดปรี๊ดข่าว วาสนานานุ่วมค่ะ
สวัสดีค่ะยาดาค่ะ
โอ้โห วันนี้เราใช้ ทางมาเจอกันผ่านจอเทคโนโลยีอีกแล้วนะ เพราะว่าว่างไม่ตรงกันเหลื่อมกันโอ้ยนะนิดหน่อยนิดนึงนะ ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์
นิดหน่อยนิดหน่อยภารกิจของนายกรัฐมนตรีเขาก็มีเยอะตอนนี้เขาเดินสายเอาลงพื้นที่ทั้งในกรุงเทพทั้งต่างจังหวัดและต่างประเทศไงเออ
โอ้โห
เราก็ชีพจรลงเท้าไปกับเขาด้วย
เหมือนนายกอิงอ่ะเขาพยายามทำงานให้เยอะๆนะเยอะๆได้ไม่ต้องแบบไปสนใจดราม่าอะไรเนาะ
ใช่ ใช่ อ่ะเริ่มกันเลยวันนี้เนี่ยวันที่เราบันทึกเทปเนี่ยเป็นการประชุมร่วมรัฐสภาใช่ไหมเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราอะไรนะพี่เลส
อ่า ใช่ 256ใช่ไหม
256 นั่นแหละ
อ่า
ซึ่งร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นร่างที่พรรคการเมืองเป็นผู้เสนอเข้ามาพิจารณาก็คือเป็นตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยเขาเรียกว่าพรรคเพื่อไทยแหละกับพรรคประชาชนใช่ไหมคะที่เอาเข้ามาพิจารณาเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ว่าก็มีการสุดท้ายแล้วเนี่ยการประชุม
อืม อ่า
ร่วมรัฐสภาในวันแรกเนี่ยก็เป็นไปตามคาดไม่เกินความคาดหมายก็คือสภาก็องค์ประชุมไม่ครบภาษาข่าวเรียกว่าสภาล่มไปโดยปริยายค่ะซึ่งประธานสภาก็นัดต่อในวันรุ่งขึ้นก็เชื่อได้ว่าก็น่า
ใช่
จะมีปัญหาอีกแหละ น่าจะมีปัญหาอีกแหละเพราะว่าก็มีคือส่วนหนึ่งก็อยากให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในเรื่องของอำนาจของรัฐสภาก่อนว่ามีอำนาจในการที่จะไปแก้ไขรัฐธรรมนูญตรงนี้เลยหรือเปล่าหรือจะต้องมีการทำประชาพิจารณ์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เล็ก มันก็เลยเป็นปัญหา
ใช่นะซึ่ง เรื่องนี้ก็ถือว่าทางพรรคภูมิใจไทยโดยคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคซึ่งเป็นพรรคร่วมด้วยเนี่ยก็พูดตรงไปตรงมานะอ่ะก็ พรรคภูมิใจไทยไม่ขอร่วมพิจารณาด้วยอ่ะมันก็ชัดเจนนะเพราะว่าจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยเขาก็แนวนี้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็เราก็จะเห็นกันว่าสวสีก็สายสีน้ำเงินวันนี้เท่าไหร่136เสียงใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะ โอ้โห ก็คือ
Walk out
ใช่ คือแน่นอนว่าถ้าเขาอยู่ร่วมในที่ประชุมอ่ะก็เดี๋ยวมีการตีความในข้อกฎหมายอีกนะว่าเอ๊ะไปอยู่ร่วมในการโหวตอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็ต้อง walk out เลยนะออกจากที่ประชุม แน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เลยถูกทำให้มองว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ย มันมีอะไรกันหรือเปล่าใช่ไหมคือมันมีเป็นเหมือนพ่อแง่แม่งอนหรือว่าตบจูบตบจูบกันอยู่ตลอดเวลาเลยโดยเฉพาะระหว่างคุณอนุทินกับคุณทักษิณใช่ไหมคือเราอาจจะมองว่ามันเป็นวิถีทางการเมืองที่เขาต้องสู้กันแต่ว่าบางครั้งอ่ะคำพูดของแต่ละคนแต่ละฝ่ายอ่ะมันก็ทำให้คิดได้นะว่ามันมีเรื่องคาใจกันอยู่ใช่ไหม
จริงๆแล้วในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มองได้หลายแง่หลายมุมนะ
ยุง
เขาก็มองกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่
อ่า
การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเดินหน้าไม่ได้ 100% ในตอนนี้เนี่ยมันอาจจะไปเข้าทางของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าเพราะเขาก็อ่านเกมพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะที่จะต้องผลักดันในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะว่าตัวเองเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ไปหาเสียงกับพี่น้องประชาชนไว้แล้วไงถือว่าเป็นนโยบายหลักที่แถลงไว้ต่อรัฐสภาไงฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะต้องผลักดันในเรื่องนี้ไปแต่พรรคเพื่อไทยอ่ะเข้าจริงๆแล้วรู้ลึกๆว่ายังไงมันก็อาจจะต้องเจอ
อ่า ใช่
แรงกดดันในสภาหรือว่าแรงค้านในสภาที่ไม่สามารถเดินต่อไปได้แต่ยังไงแล้วเนี่ยมันก็ให้เห็นภาพว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็มีความพยายามที่จะเอาเข้า ในการที่จะทำตามนโยบายที่แถลงไว้ต่อรัฐสภาแต่ก็ให้สังเกตอีกมุมนึงว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยสมาชิกของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเองเนี่ยก็ไปร่วมลงชื่อกับ สมาชิกที่มีการเสนอให้นำเรื่องนี้เนี่ยให้เบรกเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะรอการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก่อนตรงนี้เนี่ยการไปร่วมลงชื่อของสสในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณหนึ่งหรือเปล่าว่าเองพรรคเพื่อไทยเองก็ไม่ได้อยากที่จะเดินหน้าต่อตรงนี้หรือเปล่าแต่ที่ทำไปเพราะว่าแถลงไว้ต่อรัฐสภาไงที่สำคัญเองนายกรัฐมนตรีเนี่ยนายกอิงเนี่ยคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยหลังจากที่สภาล่มเนี่ยคุณแพทองธารเองก็บอกว่ามันก็เป็นสัญญาณนะว่าให้เห็นว่า
อ่า
มันก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างได้เพราะว่าเมื่อเข้าไปสู่ชั้นพิจารณาของสภาแล้วความคิดเห็นมันย่อมแตกต่างแล้วนายกอิงเองก็ยอมรับว่าตอนจัดตั้งรัฐบาลจับขั้วรัฐบาลที่มาจัดตั้งรัฐบาลกันเป็นพรรคร่วมใช่ไหม คือไม่ได้เป็นพรรคเดียวไง
อ่า
ในการตั้งรัฐบาลมีพรรคพันธมิตรมาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลหลายพรรคเนี่ยซึ่งก็ยอมรับว่าในตอนนั้นเนี่ยความเห็นมันก็ต่างแล้วในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็มีพรรคการเมืองที่มาร่วมรัฐบาลเนี่ยไม่ได้เห็นสอดคล้องกับพรรคเพื่อไทยอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ยังไงซ้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นวิถีเป็นเขาเรียกว่าเป็นความเห็นต่างที่อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลมันมีมาตั้งแต่แรกแล้วตรงนี้นายกอิงยอมรับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องหนึ่งของเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ในเรื่องความเห็นต่างในการบริหารประเทศอะไรต่างๆเนี่ยนายกรัฐมนตรีบอกว่าความเห็นต่างมีน้อยในเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินอะไรต่างๆเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลเห็นด้วยกันหลายเรื่องก็เยอะแต่ในเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม อืม
ย้ำเลยขีดเส้นใต้ก็คือยอมรับว่ามันมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันตั้งแต่แรกแล้วตรงนี้ค่ะนี่เขาก็เลยมองว่าเอ๊ะมันไปเข้าทางพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าการที่พรรคภูมิใจไทยเองก็
อืม
walk out กันแบบนี้ก็เหมือนว่าพรรคเพื่อไทยวันนี้เนี่ยจะทำอะไรเนี่ยค่อนข้างจะระมัดระวังสูงซึ่ง จากคำพูดจากนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยนะนายกรัฐมนตรีก็คือว่าพูดในลักษณะที่ว่าพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยเขาก็นำส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพื่อให้ มีความชัดเจนในข้อกฎหมายต่างๆจะได้ไม่เกิดปัญหาอะไรตามมาตรงนี้เนี่ยซึ่งเราเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยเองเขาก็ไม่กล้าเสี่ยงเหมือนกันที่จะเดินหน้าไปแบบนี้มันก็เลยเหมือนกับยืมมือกันเหมือนก็รู้กันนะมองไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่กันนะในเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเดินไปลำบากเหมือนกันถามว่าจะแก้ไหมรัฐธรรมนูญเชื่อได้ว่ามันก็มีความพยายามที่จะแก้รัฐธรรมนูญอยู่แต่ยังไงจุดยืนเนี่ยของพรรคเพื่อไทยเองเขาก็ยืนยันว่าเขาจะไม่แตะ มาตราที่สำคัญตรงนี้ค่ะเพื่อที่จะรักษาความสงบ ภายในประเทศแล้วก็ต้องการให้เป็นไปตามประชาธิปไตยด้วยอะค่ะ
ใช่ ซึ่งพี่ก็มองเหมือนกันนะยาดาว่าพี่มองว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของโอ้ความขัดแย้งแตกหักระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยในฐานะพรรคร่วมหรอกเขาแยกกันเล่นบทบาทพี่ว่าเพราะว่าอะไรเราต้องไม่ลืมว่าตอนนี้มันเป็นรัฐบาลที่เกิดจากดีลและดีลเนี่ยก็คือฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยเขายังไม่ต้องการให้แก้รัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ด้วยความที่ว่าพรรคเพื่อไทยอ่ะก็ประกาศหาเสียงไว้แล้วก็งานนี้เขาอาจจะรู้กันกับคุณอนุทินก็ได้คุณอนุทินเขามีจุดยืนอย่างนี้อาจจะบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเล่นบทนี้เองใช่ไหมคือเล่นบทนี้เพราะฉะนั้นเพื่อไทยก็ไม่ก็ถือว่าตัวเองได้พยายามแล้วแต่ว่ามันไม่ผ่านในส่วนของเสียงพรรคร่วมแล้วก็ของสวพี่ก็ว่าเขาน่าจะแหมส่งซิกกันแล้วอ่ะนะฮะ
คือเหมือนกับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยตอนนั้นที่หาเสียงไว้ตัวเองก็ไม่รู้ว่าจะได้เข้ามาเป็นรัฐบาลหรือไม่อย่างไรก็หาเสียงดุดันคือทุกครั้งเวลาหาเสียงของพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะมุ่งในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นอันดับแรกโดยมองว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากอำนาจเผด็จการใช่ไหมคะที่เป็นคน
อ่า
ร่างเอาไว้อะไรอย่างนี้ฉะนั้นตัวเองในฐานะเป็นนักการเมืองเป็นนักเลือกตั้งอะไรเนี่ยก็จะต้องเข้ามาฉีกรัฐธรรมนูญบางชิ้นบางส่วนที่คือไม่ต้องการก็คือต้องการมาแก้ไขรัฐธรรมนูญตรงนี้แหละแต่เอาเข้าจริงๆแล้วถามว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีผลกระทบอะไรกับตัวเองหรือเปล่ากับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่ากับพรรคการเมืองอื่นๆหรือเปล่าที่ได้มาจัดตั้งรัฐบาลในวันนี้มองว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ด้วยซ้ำ
ใช่ อ่า
ก็ได้เป็นรัฐบาลวันนี้เพราะอะไรก็เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือเปล่าที่ทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลหลังจากที่พรรคอะไรนะพรรคก้าวไกลเนี่ยที่เขาไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ก็เป็นพรรคตัวเองเป็นพรรคอันดับสองซึ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปตามกลไกของรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นการเลือกนายกรัฐมนตรีใน สภาผู้แทนราษฎรก็ตามแม้ว่าช่วงแรกเนี่ยจะใช้เสียงของสวก็ตามแต่วันนี้เนี่ยสวปลดล็อกตรงนั้นไปแล้วซึ่งในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเองก็ happy ตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรามองว่าเป็นเพียงแค่ฉากหน้าเท่านั้นในการที่จะเดินหน้าตาม ที่ได้หาเสียงไว้ต่อพี่น้องประชาชนเท่านั้นแหละซึ่งวันนี้เนี่ยถามว่าเรื่องรัฐธรรมนูญเป็นวาระเร่งด่วนไหมที่ทางพรรคเพื่อไทยต้องเร่ง ถ้าไม่ทำฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่ทำฉันอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่เป็นวาระเร่งด่วนวาระเร่งด่วนของรัฐบาลในตอนนี้คือการแก้ไขปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนมากกว่าซึ่งวันนี้เศรษฐกิจเนี่ยมันทรุดลงทรุดลงซึ่งรัฐบาลก็พยายามจะทำหลายๆอย่างในการที่จะขยับตัวเลข GDP ให้สูงขึ้นตรงนี้ค่ะให้เป็นไปตามเป้าหมายเขาตั้งไว้3 4 5นู่นซึ่งจะทำได้หรือไม่เนี่ยค่อนข้างจะลำบากอยู่เหมือนกันเข็นครกขึ้นภูเขาหนักเหมือนกันค่ะในเรื่องนี้
ใช่นะแล้วเราก็จะเห็นยาดาจำได้ไหมว่าตอนก่อนที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะพ้นจากทำเนียบรัฐบาลไปอ่ะตอนที่พลเอกประยุทธ์มีพูดอยู่ประโยคนึงเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยแหละที่บอกว่าโอ้ทำไมรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันผิดตรงไหนทำไมมีบอกว่าจะมาแก้โอ้โหแบบฉบับนี้เนี่ยเรียกได้ว่า มันก็เกิดในยุคหลังการรัฐประหารนะการร่างคนอาจจะมองว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับรัฐประหารแต่จะเห็นได้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยข้อดีก็เยอะมากพอสมควรนะแล้วการแก้ก็ยากมากด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เชื่อว่าพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็อยากแก้แหละแต่มันไม่ได้เร่งด่วนขนาดที่ว่าเฮ้ยจะต้องแก้ให้จบภายในสมัยนี้พี่ยังเชื่อว่าด้วยความที่เป็นรัฐบาลที่เกิดจากดีลอ่ะเพราะฉะนั้นก็หยวนหยวนกันไปก่อนนะแต่ว่ามันอาจจะต้องมี acting เพื่อเรียกคะแนนนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นพี่อ่ะเลยยังไม่ได้มองว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยแตกหักมันไม่น่าใช่แต่มันเป็นวิถีทางการเมืองแล้วก็อาจจะเป็นการเขาเรียกว่าเล่นกันคนละบทบาทเนี่ยแหละ
เล่นกันคนละบทบาทสุดท้ายผลประโยชน์ก็ได้กับพรรคการเมืองนั่นแหละไม่ได้มีอะไรเลยเพราะว่าถามว่าถ้าเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญไปในตอนนี้ถ้าเกิดเสร็จเร็วตัวเองก็ต้องยุบสภาเหมือนกันนะเพื่อที่จะเลือกตั้งใหม่ตามรัฐธรรมนูญใหม่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยเขาก็มองว่าท้ายที่สุดแล้วเดี๋ยวก็ไปขยับกันอีกครั้งหนึ่งรอกันไปคือท้ายที่สุดแล้วก็จะไปอยู่ที่ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก่อนเสร็จแล้วกว่าจะมีการจัดทำประชามติอีกหรือไม่อะไรยังไงโอ้ยอีกมองแล้วอีกหลายกระบวนท่าแหละกว่าจะเดินหน้าในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้เป็นรูปเป็นร่างอะค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยเรื่องรัฐธรรมนูญเรียกว่าแทบจะม้วนเก็บไว้ก่อนพับเก็บไว้ก่อนเอาไปพับเก็บไว้ก่อนไม่ได้หมายความว่ายกเลิกนะแต่พับเก็บเอาไว้ก่อนแต่ใช้กลไกทางกฎหมายใช้กลไก
อ่า อ่า ใช่
อะไรต่างๆที่มีอยู่เนี่ยเพื่อเป็นการยื้อกระบวนการของการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญไปก่อนตรงนี้ค่ะ แต่เรื่องที่จะต้องจับตาดูก็คือในเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีที่ดูเหมือนว่ามีเสียงกลับมาอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีอาจจะเป็นเพราะว่า
อ่า
การเมืองเลือกตั้งท้องถิ่นเสร็จแล้วผลลัพธ์มันออกมาแล้วแหละว่าใครได้เป็นเจ้ายุทธจักรใน
อ่า
การเลือกตั้งท้องถิ่นในตอนนี้เนี่ยก็อาจจะมีการนำมาเป็น KPI ในการปรับคณะรัฐมนตรีหรือเปล่าซึ่งตรงนั้นเนี่ยทาง คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเพื่อไทยเนี่ยรวมทั้งนายกแพทองธารชินวัตรเนี่ยในฐานะนายก
อืม อืม
ตัวจริงเนี่ยก็ ลั่นวาจาพูดออกมาให้สังคมได้ยินดังๆแล้วว่ายังไม่ได้ปรับคณะรัฐมนตรีในตอนนี้ยังไม่ได้เซ็นนายกอิงบอกยังไม่ได้ลงนามอะไรเลยฉะนั้นก็
อืม อืม
แสดงว่ายังไม่มีการปรับในตอนนี้ค่ะ
ใช่คืออาจการที่เรื่องนี้มันกลับมาอีกครั้งอาจจะเป็นเพราะว่านี่มันเดือนกุมภาพันธ์แล้วใช่ไหมก็แล้วเดี๋ยวมีอภิปรายไม่ไว้วางใจ เสร็จแล้วเนี่ยที่เราเล็งๆกันไว้ว่าอาจจะเป็นช่วงเมษา มันก็อาจจะเขาเรียกว่าใกล้กระเถิบมันกระเถิบใกล้เข้ามาแต่เพียงแต่มันยังไม่ใช่จังหวะของการปรับแต่เราก็จะเห็นนะว่าเอ๊ะมันก็มี ความพยายามในการจะปล่อยกระแสเรื่องของการ comeback ของร้อยเอกธรรมนัสกลับมาสู่การเป็นครม.เป็นรัฐมนตรีอ๋อโดยถึงขั้นที่บอกว่าโอ้ยจะสลับตัวมาแทนกับมาแทนอาจารย์แหม่มนฤมลภิญโญสินวัฒน์ พี่ยังรู้สึกนะคือเอาเป็นว่าที่เรารู้จักร้อยเอกธรรมนัสมาหรือทำข่าวร้อยเอกธรรมนัสมาเนี่ย คือแกไม่ใช่คนที่แบบว่าอุ้ยตายแล้วฉันให้อาจารย์แหม่มมานั่งแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวฉันจะมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าแกไม่ใช่คนแบบนั้น แล้วเชื่อนะพี่เชื่อว่าถ้าแกจะมาเนี่ยหนึ่งมันต้องเคลียร์เรื่องไอ้ข้อกฎหมายเรื่องคุณสมบัติคุณธรรมจริยธรรมอะไรเพราะว่าไม่งั้นมันจะกระทบนายกอิงได้อันที่สองก็คือถ้าร้อยเอกธรรมนัสจะมาพี่ว่าแกต้องได้โควต้าเพิ่ม <laughs> คือต้องได้โควต้าเพิ่มไม่ใช่ว่าไปเบียดอาจารย์แหม่มไงไม่ใช่ไปการเด้งอาจารย์แหม่มออกแต่ว่ามันจะมาในลักษณะไหนเพราะฉะนั้นยังเชื่อว่าร้อยเอกธรรมนัสยังไม่น่าจะมาในห่วงเวลาการปรับครม.ที่จะมีอยู่ที่จะมีขึ้น
คือ ในสิ่งที่พี่เล็กบอกว่าถ้าร้อยเอกธรรมนัสจะมาเนี่ยก็จะต้องมีโควต้าเพิ่มคำว่าโควต้าเพิ่มนั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องมีสสในมือเพิ่มเข้ามานะ
สสเพิ่ม
ซึ่งจังหวะเวลานี้ห่วงเวลานี้คงไม่มีใครย้ายพรรคหรือถูกขับออกจากพรรคอะไรใดๆทั้งสิ้นแม้ว่าจะมีความพยายามปล่อยข่าวว่าสสในซีกของพลังประชารัฐบางส่วนแหละจะมาซบพรรคกล้าธรรมเนี่ยตรงนี้เนี่ยเท่าที่มองดูตัวละครหรือตัวสสที่มีชื่อมาเนี่ย
ใช่นั่นแหละ ใช่
หรือว่าตัวที่ไม่ใช่สสเนี่ยความเป็นไปได้ยากในตอนนี้ที่ว่าจะมาอยู่กับพรรคกล้าธรรมอะค่ะซึ่ง การที่จะได้เก้าอี้เพิ่มเนี่ยมัน แทบจะเป็นไปไม่ได้ในห้วงเวลานี้เลยเพราะว่าพรรคกล้าธรรมเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็คงเก้าอี้พลังประชารัฐเก่าเอาไว้นั่นแหละ คงเก้าอี้พลังประชารัฐเก่าเอาไว้นั่นก็คือ3เก้าอี้ใช่ไหมคะพี่เล็กวันนี้ก็ยังคงอยู่3เก้าอี้หากร้อยเอกธรรมนัสจะ
ใช่ เออ
comeback กลับเข้ามาจริงๆเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่3เก้าอี้ตรงนี้แหละพี่เล็ก เชื่อได้ว่าจะต้องอยู่3เก้าอี้ตรงนี้เพราะว่ากำลังสสมีเท่านี้ก็ได้3เก้าอี้ตรงนี้เพราะว่ายังไม่ได้ได้สสใหม่ที่ไหนเข้ามาเพิ่มเติมเลยเพราะว่าคนที่เกิดมาจากพรรคกล้าธรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นฤมลภิญโญสินวัฒน์หรือว่าคนอื่นๆที่วันนี้เข้ามาเป็นรัฐมนตรีนั่งอยู่เนี่ยนั่งอยู่ในพรรคกล้าธรรมเนี่ยเขาไม่ได้เป็นสสเลยนะพี่
อืม ค่ะ
เขาไม่ได้เป็นสสเลยนะเพียงแค่ว่ากำโควต้าจากร้อยเอกธรรมนัสซึ่ง สลัดตัววันนี้เนี่ยออกมาอยู่พรรคกล้าไทยเต็มตัวแล้วเนื่องจากว่าวันนั้นเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยไม่สามารถที่จะนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีได้คนไปมองในเรื่องของคุณสมบัติของร้อยเอกธรรมนัสจริงๆแล้วเนี่ยอย่าลืมว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยผ่านการเป็นคณะรัฐมนตรีผ่านการเป็นรัฐมนตรีมาแล้วฉะนั้นเนี่ย
อืม ใช่
คุณสมบัติต่างๆเนี่ยถูกตรวจสอบมาแล้วแม้ว่าจะมี เรื่องของจริยมีการตีความ ท่านนายกเศรษฐาทวีสินที่ผ่านมาแล้วทำให้ทุกคนสยองขวัญในเรื่องของจริยธรรมที่ดูมันกว้างเสียเหลือเกินเอ๊ะจะโดนหรือไม่โดนเชื่อได้ว่าถ้าตั้งไปเนี่ยอาจจะโดนนักร้องก็ได้อะไรยังไงอย่างเงี้ย ซึ่งร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยนะ ไม่ได้คือมั่นใจแหละว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหาในเรื่องจริยธรรมหรอกเพราะว่าผ่านการเป็นรัฐมนตรีมาแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรตรงนี้และอย่างหนึ่งร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยตอนนั้นที่ไม่ได้มาเนี่ยเป็นเพราะว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมีปัญหาภายในฉะนั้นเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสเองเนี่ยจะมาคือเขาต้องไม่ลืมว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเอา กลุ่มร้อยเอกธรรมนัสมาเนี่ยเขาเอามาในนามของกลุ่มร้อยเอกคือกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสมาร่วมสนับสนุนการเป็นรัฐบาล โดยแบบว่าตอนนั้นเนี่ยตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้ออกยังไม่ได้ถูกขับออกด้วยใช่ป่ะก็ต้องมาร่วมใน
อืม อ่าใช่
โดยวาจาโดยอะไรเฉยๆแต่ว่ามาทำอะไรออกหน้าออกตาก็ไม่ได้เดี๋ยวจะโดนปัญหาอันนี้แหละจริยธรรมตัวจริงจริยธรรมตัวจริงคือจริยธรรมข้อระเบียบข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐถ้าเกิดร้อยเอกวันธรรมนัสวันนั้นมานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีหรือว่าคุณอะไรนะคุณน้องเบ้นอะไรนะที่เคยนั่งรัฐมนตรีเนี่ยนั่งรัฐมนตรีต่อไปเนี่ยนั่นแหละเป็นปัญหาแน่ในเรื่องของจริยธรรมที่ขัดระเบียบต่อข้อบังคับพรรค
อืม อ่า
ที่พรรคพลังประชารัฐเขาทำเอาไว้แต่วันนี้เนี่ย ที่ไม่นั่งอ่ะก็รู้อยู่มันขัดตรงนั้นไม่ได้เรื่องของคุณสมบัติซึ่งก็เชื่อได้ว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยจะ comeback หรือไม่ comeback ก็เป็นไปตามที่พี่เล็กพูดแหละคงไม่ใช่ระยะเวลาอันใกล้นี้เขาก็มองกันว่าถ้าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยจะ
อืม
comeback กลับมาจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นห้วงท้ายๆของรัฐบาลภายใต้การนำพรรคเพื่อไทย
อืม
ซึ่งวันนั้นเนี่ย วันนี้ร้อยเอกธรรมนัสอยู่พรรคกล้าธรรมแล้วถ้าจะเข้ามาเนี่ยต้องเป็นช่วงท้ายๆโดยมองกันว่าอ่านเกมกันว่าถ้าเกิดเข้ามาในช่วงท้ายๆเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย ปัจจัยที่หนึ่งคือวันนั้นเนี่ยการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันมีการแก้ไขหรือว่า ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความในเรื่องของจริยธรรมและมีการตีกรอบให้ชัดเจนว่าจะคำว่าจริยธรรมนั้นแค่ไหนอย่างไรเป็นแบบไหนอะไรยังไงเพื่อให้เกิดความชัดเจนในเรื่องของจริยธรรมอะค่ะที่คุณสมบัติคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีและอีกอย่างหนึ่งร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยถ้าเป็นน่ะถ้าเกิดคุณสมบัติยังไม่ชัดอะไรตรงนั้นร้อยเอกธรรมนัสก็จะเป็นห่วงเวลาท้ายๆท้ายที่สองคือท้ายที่หนึ่งคือการแก้ไขคุณสมบัติเรียบร้อยแล้วคือชัดเจนในเรื่องคุณสมบัติใช่ป่ะ เงื่อนไขที่สองคือการเข้ามาของร้อยเอกธรรมนัสอาจจะเข้ามาช่วงท้ายๆเพราะอะไรเพราะว่าช่วงท้ายๆเนี่ยถ้าจะเกิดจะมีการยื่นตีความในเรื่องของคุณสมบัติอะไรต่างๆเนี่ยถึงวันนั้นแล้วเนี่ยยุบสภาแล้วหมดวาระรัฐบาลแล้ว
อืม
เมื่อพ้นจากตำแหน่งคือยุบสภาแล้วก็ถือว่าพ้นจากตำแหน่งใช่ไหมพี่เล็กถ้าพ้นตำแหน่งแล้วเนี่ยถ้าเรื่องไปอยู่ในชั้นศาลศาลก็
อืม
มีอาจจะไม่พิจารณาเนื่องจากอะไรเพราะพ้นจากเก้าอี้ไปแล้วจำได้ไหมว่าคุณ ก่อนคุณเศรษฐาใครนะที่พ้นจากเก้าอี้ไปอ่ะ
ใครอะพิชิตเหรอ พิชิตพิชิต
ใช่ไหม ก็ไม่ได้ตีความในกรณีของคุณพิชิตใช่ไหมเพราะคุณพิชิตได้ลาออกไปแล้วฉะนั้นร้อยเอกธรรมนัสถ้าเข้ามาในช่วงท้ายๆอาจจะมีการยุบสภาไปแล้วหรือหมดวาระการเป็นรัฐบาลไปแล้วอ่ะเรื่องคาอยู่ที่ศาลสมมุตินะถ้าเรื่องคาอยู่ที่ศาลก็
อ่า อ่า อ่า
ถือว่าพ้นจากหน้าที่ไปแล้วก็ไม่ต้องมาตีความในเรื่องของจริยธรรมกันอีกตรงนั้นนะคะเพราะก็มองว่านั่นแหละช่วงท้ายนั่นแหละถ้าจะเข้ามาก็เข้าในช่วงท้าย
อืมใช่แต่ว่ายังไงก็ตามตอนนี้เนี่ยโอ้โห ไม่รู้ว่าใครไปคุยนะจำได้ไหมเมื่อก่อนเนี้ยบอกร้อยธรรมนัสตอนนี้เนี่ยไปดูดไปทาบทามเขาได้30กว่าคนแล้วใช่ไหมตอนนี้เนี่ยโอ้โหข่าวบอก50เข้าไปแล้วรวมกับที่มีอยู่เท่าไหร่24ใช่ไหม70กว่าโอ้โหนี่มากกว่าพรรคภูมิใจไทยอีกนะ แต่ทุกคนก็งงว่าไอ้ที่ไปดูดมาเนี่ยเอามาจากพรรคไหนบ้าง แล้วเมื่อไหร่จะได้จริงคือต้องรอหลังเลือกตั้งใช่ไหมเพราะว่ามาตอนนี้ก็มันก็คงไม่ได้ละใครจะขับออกหรือยังไงใช่ไหมเนี่ยแต่ว่าอันเนี้ยโอ้โหต้องบอกว่า คนในสายของพรรคของร้อยธรรมนัสเขาก็ไม่ปฏิเสธนะว่าเขามีนะในมืออ่ะเป็น10อ่ะเขาบอกว่าหลายสิบอ่ะโอ้โหยาดาได้ข่าวนี้ไหมอ่ะ
คือ ถ้า จะให้พูดหรือจะให้ประเมินหรือว่ามองเนี่ยนะร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนะ
อ่า
ถ้าจะมีสสได้ขนาดนั้นจริงๆตามที่เป็นข่าวล่ำลือว่าไปได้มา30รวมแล้วได้50คนอะไรอย่างเงี้ยนะ หนึ่งก็มาจากพรรคพลังประชารัฐนั่นแหละบางส่วน
เออใช่
อีกส่วนหนึ่งจะมาจากพรรครวมไทยสร้างชาติบางส่วน และอีกส่วนหนึ่งก็จะมาจากพรรคภูมิใจไทยในบางส่วน
อ่า อ่า
แล้วก็พรรคเล็กๆน้อยๆที่วันนี้เนี่ยมีความเป็นพรรคแล้วได้สส1
ใช่
2 3 4ที่มีข่าวว่า ดูแลกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะพวกนั้นอาจจะมาควบรวมอยู่ก็ได้ ในตอนนั้นมันก็มีความเป็นไปได้สูงแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร คำพูดก็ไม่เท่ากับ ผลตัวเลขจริงของการเลือกตั้งที่จะเข้ามาในรอบหน้าค่ะซึ่งจะมีความชัดเจนก็ในช่วงท้ายๆก็ต้องดูว่าเขามีการย้ายพรรคกันหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีการย้ายพรรคเนี่ยความเป็นไปได้ในที่ร้อยเอกธรรมนัสจะมี ตัวเลขที่50คนเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากนะพี่เล็กยกเว้นแต่ว่า
อืม
ย้ายพรรคกันมาแล้วบุคคลที่ย้ายพรรคมานั้นเป็นสสที่เรียกว่าแน่นในพื้นที่จริงๆเลือกกันกี่ครั้งก็ต้องเป็นคนนี้เลือกกันกี่ครั้งก็ต้องเป็นคนนี้อันนั้นนะมีลุ้น นะ
อืม